สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม พศ 2557 เวลา 17:30 น.วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านถ้ำ เสือ เป็นแปลงถั่วเขียวของผมเอง แปลงถั่วเขียวทองเอก ผมใช้ทองเอกฉีดพ่นไปแล้ว1 ครั้ง แปลงนี้ ต้นถั่วมีอายุ ประมาณ 25 วันครับ ฉีดพ่นมาแล้ว1 ครั้ง ครั้งที่แล้ว วันที่ 7 วันที่ 6 ที่ 7 ครับที่ฉีดไป ฉีดตอนเช้าครับ ฉีดไปครั้งเดียวเอง ใช้อัตราการฉีด 5 ฝาต่อน้ำ200 ลิตรครับ ได้ผล เป็นที่น่าพอใจครับ ไม่มีแมลง แล้วก็ต้น งามมากครับ เขียวชอุ่ม การแตกใบสวยดีครับ ไม่มี แมลง ไม่มีอะไร มารบกวนเลย วันพรุ่งนี้ วันที่ 14 ตุลาจะเป็นการฉีดพ่นครั้งที่ 2 ซึ่งเราจะมาเก็บผลต่อไปก็วันที่ 21 นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ